หากคุณสนใจ add ไลน์มาที่ @step2day บอลเดี่ยววันนี้เป็นการพบกันระหว่างเกตาเฟ่เจอกับเรอัล โซเซียดาดเจอกันในศึกลาลิกาสเปนณสนามโคลอสเซียมอัลฟานโซเปเรสวันที่ 29 มิถุนายน เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับ ราคาบอลเกตาเฟ่ต่อปอปอ ความพร้อมของเจ้าบ้านเกตาเฟ่ผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 และนัดล่าสุดบุกเจ้าบายาโดลิดไป1-1 และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 มี 49 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนแม้แต่รายเดียว และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-4-2 ครับและมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนเรอัล โซเซียดาดกันบ้างนะครับ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 0 และนัดล่าสุดเปิดรังแพ้เซลตาบิโก้ไป1-0 ทำให้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 7 มี 47 คะแนนครับ ด้านสภาพทีมนัดนี้ก็ไร้ซึ่งปัญหาครับนักเตะฟิตสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-1-4-1 ครับและสถิติการพบกัน5นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นฝ่ายเจ้าบ้านเกตาเฟ่ที่เก็บชัยไปได้มากกว่าโดยการเอาชนะไปถึง 4 จาก 5 เกมครับจากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ว่าเรอัล โซเซียดาดไม่ชนะมา 3 เกมรวดและเสียราคามา 4 เกมหลัง ถือว่าฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ และยังต้องมาเจอกับเกตาเฟ่ที่ฟอร์มคงเส้นคงวาดูแล้วเกมนี้เชียร์เกตาเฟ่ดูดีกว่าครับฟันธงเกตาเฟ่เฮแน่นอนด้วยราคาต่อปอปอความมั่นใจ 98% ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MM88 Royal